มาต่อกันที่ข่าวนี้ครับขึ้นหัวไว้น่าสนใจครับ เมืองไทยปิดร้านแม็กครับ comeback คืนสังเวียนแน่นอนครับ จบ2ลำสุด แน่เมื่อพบแบบนี้ก่อนปิดกิจการอย่างไม่มีกำหนดครับ ขอบคุณมากครับที่อุดหนุนนะครับทำรถกันมาสำหรับลูกค้ารู้สึกใจหายมากครับ แต่ต้องทำใจขอกลับทำร่างกายชกมวยตามความฝันที่วางไว้ก่อน แล้วจะกลับมาเปิดอีกครั้งเมื่อทำตามความฝันสำเร็จแล้วขอบคุณมากๆครับ ส่งงาน2ลำสุดท้ายยาง 255/50 นะครับ พร้อมจัดทรงหมอบจบสวยไปทั้ง2ลำนี่เป็นงานสุดท้ายของเมืองไทยพีเคแสนชัยหรือว่าเมืองไทยคลองสวนภูรีสอร์ทเตรียมจะ comeback ขึ้นสู่สังเวียนแล้วจริงๆผมนัดน้องไว้พรุ่งนี้นะช่วงบ่าย 2จะไปสัมภาษณ์แต่ว่า บังเอิญครับโชคดีได้รับโอกาสนะครับทาง ทีมผู้จัดมวยวันศุกร์เพชรยินดีนั่นแหละก็เสนอชื่อผมเข้าเป็นคณะกรรมการจัดอันดับมวยวันศุกร์พรุ่งนี้ประชุมนัดแรกของผมก็เลยต้องขอเลื่อนเมืองไทยไปแล้วเราจะเจอเมืองไทยกันในวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงเวลาประมาณเที่ยงตรงก็อย่าลืมติดตามอาจจะไลฟ์สดพูดคุยไปเลยหรืออาจจะทำเป็นคลิปก็รอติดตามกันแล้วกันครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่เตรียมจะกลับมาแล้วครับความฝันของเขาเนี่ยผมว่านะเมืองไทยต้องตั้งเป้าเป็นแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพแน่นอนยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันแล้วกันครับสำหรับเมืองไทยคลองสวนภูรีสอร์ท